สนับสนุนโดยกูดพัท
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ชิมกับป้า
งำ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 
ยา
ชิมกับป๊าชิมกับป๊าวันนี้ป๊ามีขนมมาให้กูดพิเศษอีกแล้วนอกจากคราวที่แล้วเรากินไป
กูรู้
มันคือขนม
มันไม่ใช่ขนมหรอกมันคือขนมไหว้พระจันทร์
มันเป็นขนม ใช่เป็นขนมไหว้พระจันทร์เพราะว่าเราจะไหว้พระจันทร์วันที่29 กันยานี้แล้ว
นี่มา
ทุกบ้านก็ต้องมีขนมไหว้พระจันทร์และเราก็มาแล้วครับนี่มาจากถุงเก๋มากเลยสวยไหม
เอา ใช่แล้ว
เรามาดูแพ็กเกจข้างในกันดีกว่านี่
จ้าดา เปิดไฟป้าเปิดไฟสิ
สวยเปล่า สวยเปล่า
สวยป้าเปิด
ชอบไหม
ไม่ชอบ
มันเป็นขนมไหว้พระจันทร์พิเศษยังอันนี้มันเป็นกล่องยังไม่ได้แกะ
ป้าเปิดไฟสิ เปิดไฟ อ้าวแล้วไม่ต้องแก่ก่อนเหรอ อ้าวไม่รู้
แกะ มันเป็นขนมไหว้พระจันทร์ของแบรนด์ MX เป็นแบรนด์ดังนะ
กี่บาท
ราคาอันเนี้ยใช่ราคา 1,400เพราะว่ามันเป็น
1,400 มาชิมยัง
ยางที่เราต้องอธิบายก่อน <laughs> จะรีบไปไหนแล้ว มัน collab กับ LINE มัน collab กับ LINE FRIENDS มันก็เลยออกแพ็กเกจพิเศษมาราคา 1,400ซึ่งแพ็กเกจข้างในเนี้ยสวยมากเลยกู๊ดปั๊บแอบเปิดดูแล้วนี่แต่แน่ๆนี่ข้างใน
เห็นแล้วเปิดไฟ
เป็นกล่องเขาดีไซน์เป็นอะไรรู้ป่ะอ่ะกู๊ดดูเอ้ายังมีของอีกหนึ่งชิ้น
เปิดไฟก่อน
อยู่ข้างใน
อย่าลืมเปิดไฟดิ
นี่เขามีอันนี้มาให้ด้วยกู๊ดมันคืออะไรรู้เปล่า มันคือแม่เหล็ก ติดเห็นไหมนี่ข้างหน้ามันก็จะมีรูปเจ้าสามตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งตัว อ่ะกูติดด้านหน้าเขาจะมีด้านหน้านะเป็นรูปตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ติดอ่ะกูติดก่อน มาช่วยกัน
เปิดตรงไหนอ่ะ
นี่ไงอันหน้านี้ติดตรงไหนก็ได้รูปเพราะมันเป็นกล่องเหล็กแต่ว่าเราติดตามหน้าเขาดิ เพื่อความสวยงาม
พี่เบ
อันนี้หมีก็อยู่งี้
กูขอแม่เหล็กได้ไหมกูขอกล่องด้วย
หนูจะไปทำอะไรโอ้โหอยากได้กล่องป๋าก็อยากได้อันนี้กล่องภายนอกหิ้วนะ
กูขอ ก่อน
มันเป็นไอ้นี่ลูก
มาไปชุบกันนะใครจะได้
คืออันเนี้ย เดี๋ยวยกให้กูดเลย มันดีไซน์มาจากวิทยุ รุ่นโบราณอ่ะพวก
ดูดาดาดูดูดา
อะไรวิทยุทรานซิสเตอร์สเตอริโอรุ่นเก่าอ่ะสมัยยุค 90นะเขาก็จะหิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงลำโพงก็จะออกตรงนี้ลูกตรงนี้ก็เป็นที่ปรับเสียง
อันนั้นละคำ ตื้อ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 อันนี้ละคำ
ตรงนี้ก็เปิดเป็นคลื่นวิทยุ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของกล่องก็คือมันมีไฟ
พูดไปเลยพูดไปเลยกูไม่พูดแล้วพูดไปเลยพูดไปเลย
มันมีไฟใช่ไหมเอากูเปิดโชว์สวยไหม
สวยมากเลย
สวยเลยแล้วต่อไปเราจะมาเปิดข้างในกันนะกูด
กูขอเปิดเอง
ได้ให้กูดเปิดเลยค่ะเปิดไงคะ
โอ้ย
เปิดได้ไหม
เปิดจังเนี่ย
นี่เปิดยังไง เปิดตรงนี้ปะนี่ป่าช่วยก่อนแล้วกันมัน แน่นเอ้าเปิดไปโชว์
มันคืออะไรอยากกินอ่ะ
ข้างหลังก็คือกล่อง มันไขออกมาแล้วก็น่าจะใส่ถ่านมั้งปาว่า
อามีโยกาบ
เราไฟหมด แต่ข้างในเป็นไง
นี่ค่ะสวย
ข้างในมีหมด4ชิ้นด้วยกันโอ้โหใจเย็นๆลูกใจเย็น
โอ้ย ก็จะออกไหม
ในนี้ก็จะดีไซน์เป็นถุงเป็นห่อลายเฟนสวยงามไหม
สวยงาม
มีทั้งหมด
สวยงามเหมือนคนทำ
4 ชิ้น แล้วเหมือนคนทำโอ้โห แล้วข้างในเนี่ย หน้าขนมไหว้พระจันทร์เป็นรูปอะไรกูดูสิ
เป็นรูปอะไรรู้ไหมไม่รู้จักอ๋อเป็นรูปกระต่าย
เป็นรูปหมี เป็นรูปหมีแบร์
กระต่าย
หมี เหรอของกูเป็นกระต่ายเหรอ
ที่ทุกคนเห็นป่ะตรงนี้มันเป็นกระต่าย เดี๋ยวให้ดูเลย
โชว์ด้านหน้า
นี่ตรงนี้มันเป็นกระต่ายค่ะ
เขาก็ดีไซน์สวยอ่ะปาว่า นอกจาก
พอป๋าเป็นรูปกระต่ายนี่กระ
จะซื้อ
นี่อะไรไม่รู้อ่ะ
ไปไหว้พระจันทร์แล้วปาว่ายังเหมาะกับการซื้อเก็บสำหรับคนที่ชอบเก็บของพวกนี้เนาะ
พอหนูเป็นกระต่าย
คุณว่าไหมอันนี้มันชื่อว่า LINE FRIENDS Gift Box ขนมไหว้พระจันทร์ไส้คัสตาร์ดเป็นไส้คัสตาร์ด
สวย อ่ะลองดูไหมมาแกะเลยไหม
แกะเลยแกะเลย
เอาไอ้นี่ขึ้นมาก่อน
อันเดียวนะแกะชิมเอาอุปกรณ์ขึ้นมา
ถ้าป๋าถ้าคุณไม่ชอบป๋ากินนะ
ได้อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน หรือกู๊ดกินแต่ไส้ก็ได้นะมันเป็นไส้แบบว่าคัสตาร์ดเป็นไส้ครีมที่กู๊ดอาจจะชอบป้าแกะให้มาเลย
คืออะไรอ่ะ ก็ขอชิมไส้ก่อนได้ไห้ม
ได เดี๋ยวให้กู๊ดหยิบโชว์
จังว่าต้องคือ
นี่ครับเอากู๊ดหยิบโชว์กล้องหน่อยลูกว่าหน้าขนมไหว้พระจันทร์เขาดีไซน์สวยงามมาก อ่ะกูหยิบโชว์หน่อย
แต่กู นี่นะคะทุกคนตรงนี้จะเป็นลายกระต่ายนะตรงนี้ก็จะเป็นน้องหมีนะคะ
เป็นลาย ใช่สวยงามไหม
หุ้ยหอม
ไหนขอดมหน่อย เฮ้ยหอมจริงๆด้วยหอมแบบว่าขนมที่เป็นไส้คัสตาร์ด ไส้ครีมอะไรเงี้ยเนาะคุณว่าไหม
ดูป๊าป๊าดูค่ะ
โอ้โหเป็นไง
อร่อย
หั่นลูกหั่นเลยหั่นและหั่นโชว์ไส้อ่ะอู้รีบจังหั่นโชว์ไส้มาป้าหั่นให้มา
กินแล้ว
เราจะทำการหั่นอร่อยเหรอ
อร่อยไหม อร่อยมาก
ฮึบ อ่ะกูหยิบโชว์โอ้โหข้างในนี้ไส้แบบว่าคัสตาร์ดเน้นๆเลยอ่ะนี่
ชาดาม
อ่ะกูชิม
กูไม่อยากได้ไส้มันนะเมื่อกี้กูชิมแล้ว
อ่ะลองชิมก่อนดิ เหรอ แต่ป้าชอบอ่ะ อร่อย
ว้ายหก
คนที่ไม่ชอบกินขนมไหว้พระจันทร์ก็กินอันเนี้ยก็โอเคอ่ะก็อร่อยอ่ะ เพราะขนมไหว้พระจันทร์จริงมันจะเป็นพวกไส้อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เม็ดบัวทุเรียน หรืออะไรที่แบบว่าเด็กๆรุ่นใหม่ไม่ค่อยชอบเนาะแต่ไส้คัสตาร์ดเนี่ยมันอร่อยอ่ะมันขนมเลย เป็นยังไงอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยรสชาติเป็นไง แป้งมันเป็นไง อร่อย
อร่อย เหมือนขนมปังธรรมดา
เหรอ
ปิ้งกินด้วยเหรอ
แต่กูไม่ชอบไส้หวานอยู่แล้วนี่กูไม่ค่อยชอบคัสตาร์ดใช่ปะ แต่ป๊ากินแล้วชอบอ้าวแล้วตัวนี้ยังไงเนี่ยจะมาขอกินหรือไงพุดดิ้ง มันไม่ใช่ขนมนกนะ
เอาเก็บก่อนไหมเดี๋ยวน้อง
น้องไม่แย่งหรอกลูกมันไม่ใช่ขนมนกนะจ๊ะกูชอบอันไหน ชอบกล่องหรือว่าชอบขนมหรือชอบทั้งสองอย่าง
ชอบขนม ก็ชอบกล่องด้วย
กล่องมันดีไซน์สวยแล้วก็ป๊าจะบอกให้ว่าพอเรากินหมดนี่เราก็เอาออกอันเนี้ยทิ้งออก
อย่าง
นะแล้วเราก็มีกล่องเก็บของครับ ใช่ไหมคะ
ใช่
เอาพุดดิ้งใส่เข้าไปเลยอะ พุดดิ้งเข้าไปอยู่ในกล่องเลยไหม
ดิ้ง ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
ไม่มา
เป็นไงมั่งบอกเพื่อนๆสิ
อร่อยมากเลยค่ะมันเป็นขนมปังธรรมดาเลย
อร่อยกล่องสวย มันก็คือขนมไหว้พระจันทร์ลูกไม่ใช่ขนมปัง อร่อยกล่องสวยคุ้มเนาะซื้อมาปาว่าใครชอบ
จะแพงนะ
LINE FRIENDS เนี่ยแต่มันก็คุ้มอ่ะเพราะว่ามันเป็น limited ก็คือว่าออกครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลย
หรอ
แล้วพอปีหน้า MX เขาก็จะไป co ไป X กับแบรนด์อื่นๆทำอย่างก่อนหน้าที่ป๊าเคยได้อ่ะ
ป้าเบาๆ
ป๊าได้เป็นกล่องมาเวล เป็นไอรอนแมนสวยงามมากพอมารอบนี้ก็สวยเหมาะกับกูเลยรอบนี้เดี๋ยวจะให้กูไปใส่ของใส่กิฟต์ใส่โบใส่อะไรได้เยอะแยะเลยเนาะ
หนูค่ะ ใช่
โอเคไหมคะถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้เนอะ
ค่ะ อุ้ยตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้
เอ้าก็เมื่อกี้ให้กูติดไง เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ไปหาซื้อได้เนอะที่ช็อปที่ร้านเขาเนาะ
ขอแม่เหล็กดีกว่า
ถ้าช้าอาจจะหมดนะเพราะว่านอกจากคนที่เขาจะซื้อไปไหว้พระจันทร์แล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาชอบ LINE FRIENDS แล้วก็ซื้อไปเก็บ
ใช่
เนาะโอเคสำหรับวันนี้เรา3คน2คน1ตัวขอลาไปก่อนนะคะ
นี่ทุกคนดูเนี่ยดิ๊ก
ค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
ดิ้งให้มือหน่อย
ไปลูกไป
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Good Day ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย